นะหลวงพ่อป่วนถือว่าเป็นเกจิผู้เรืองอาคมอีกหนึ่งรูปนะครับซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อจงแห่งวัดหน้าต่างนอกการถูกเล่าขานเนี่ยคือหลวงพ่อป่วนจะให้ตะกรุดกับใครเนี่ยก็จะมาที่หลังวัดนะครับแล้วก็เอาตะกรุดเนี่ยปล่อยลงในแม่น้ำน้อยไปแล้วตะกรุดนะคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะตะกรุดมันวิ่งไปได้เอง
แต่แกได้สร้างไอ้พวกกระตุกแล้วก็สมเด็จขี่สิงห์
ครับ
โด่งดังในยุคนั้นแล้วก็ พวก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาเอาไปแล้วพวกผู้ร้ายมันยิงไม่ออก ผมก็เห็นหลวงพ่อแม่เขาทำอย่างเงี้ยชีวิตเปลี่ยน
ชีวิตเปลี่ยนเลยเหรอหลวงพ่อ มาตรงนี้นะภายในวัดแห่งนี้ก็จะมีประวัติมีเรื่องราวเรื่องเล่าที่เยอะแยะนะซึ่งตอนแรกผมมาผมก็สงสัยเหมือนกันว่าพ่อฟ้อนดีสว่างหรือว่าเป็นฆราวาสจอมขมังเวทเนี่ยมามีความเกี่ยวข้องยังไงกับวัดช้างน้อยจริงๆแล้ววัดช้างน้อยหรือว่าในละแวกวัดแห่งนี้นะครับอาจารย์ประยูรจิตโสภีเนี่ยท่านเป็นคนชาวบ้านที่นี่พ่อฟ้อนดีสว่างนะครับมีบทบาทมากถือว่าเป็นคนที่สร้างวัตถุมงคลเพื่อให้กับเหล่าทหารเนี่ยไว้ป้องกันตัวแล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหารเครื่องรางของท่านนะครับมีเยอะแยะมากมายนะแล้วก็มีอีกหนึ่งพิธีครับที่เป็นพิธีสำคัญของพ่อฟ้อนเลยก็คือพิธีประสะโลหิตนะฮะถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้แก่ทหาร ข้อมูลที่ผมไปหาสืบหามานะครับบอกว่าหลวงพ่อจงเคยบอกว่าถ้าหมดของหลวงพ่อจงไปเนี่ยก็มากราบหลวงพ่อป่วนได้ที่วัดช้างน้อยแห่งนี้นะด้วยการเวลาผ่านไปหลวงพ่อป่วนเนี่ยท่านก็ได้ละสังขารไปมีอีกหนึ่งเจ้าวาดที่มาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดที่วัดช้างน้อยแห่งนี้นั่นก็คือหลวงพ่อบุญเลิศ
เฟมแฮร์โทนิกตัวช่วยเรื่องเส้นผมและหนังศีรษะช่วยเพิ่มความมั่นใจ ลดอาการคัน ความมัน และรังแค ฉีดใช้แล้วมั่นใจ 100%เฟมแฮร์โทนิกสนใจสั่งซื้อ add เฟิร์มครับ
นะตอนนี้ผมมายืนช่วงบริเวณด้านหลังของวัดช้างน้อยหรือว่าวัดอนุกุญชรชรารามนะครับที่ตรงนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยอดีตเคยมีประวัติเรื่องเล่าขานทำให้ชาวบ้านแถวนี้ศรัทธากับท่านอดีตเจ้าวาดวัดอนุกุญชรชรารามนั่นคือหลวงพ่อป่วนนั่นเองนะหลวงพ่อป่วนถือว่าเป็นเกจิผู้เรืองอาคมอีกหนึ่งรูปนะครับซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อจงแห่งวัดหน้าต่างนอกแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคด้วยนะตามเรื่องเล่าเนี่ยพระอาจารย์ป่วนเนี่ยท่านไม่ค่อยสร้างวัตถุมงคลสักเท่าไหร่สร้างน้อยมากตัวอย่างเช่นในการสร้างตะกรุดนะครับตะกรุดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาแถวนี้อยากจะได้มาครอบครองมากในการสร้างตะกรุดเนี่ยปีหนึ่งสร้างเพียง3ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ในการให้เนี่ยไม่ได้ให้แบบธรรมดานะครับเมื่อก่อนเนี่ยด้านหลังผมนะครับตรงนี้เป็นแม่น้ำน้อยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้กว้างขนาดนี้นะด้วยการเวลาผ่านไปเขาอาจจะมีการดูดทรายทำให้ระยะห่างของแม่น้ำเนี่ยมันกว้างเพิ่มมากกว่านี้การถูกเล่าขานเนี่ยคือหลวงพ่อป่วนจะให้ตะกรุดกับใครเนี่ยก็จะมาที่หลังวัดนะครับแล้วก็เอาตะกรุดเนี่ยปล่อยลงในแม่น้ำน้อยไปแล้วตะกรุดนะคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะตะกรุดมันวิ่งไปได้เองจากฝั่งนี้มันวิ่งไปฝั่งนู้นนะครับใครอยากได้ต้องกระโดดน้ำเพื่อว่ายน้ำไปเอาตะกรุดดอกนั้นมา ใครไม่ได้เขาเชื่อว่าก็ถือว่าไม่มีบุญนะส่วนคนที่เข้ามาหาหลวงพ่อก็พยายามที่จะอยากให้หลวงพ่อป่วนเนี่ยสร้างวัตถุมงคลแต่ว่าหลวงพ่อบอกว่าไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวถ้าถึงเวลาจะบอกเองถ้าถึงเวลาในการสร้างแล้วคนที่มาขอไม่มาเอาหลวงพ่อก็บอกว่านั่นคือไม่มีบุญสัมพันธ์กันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงพ่อป่วนเนี่ยหาได้ยากมากแล้วก็เคยมีคนกล่าวไว้ในข้อมูลที่ผมไปหาสืบหามานะครับบอกว่าหลวงพ่อจงเคยบอกว่าถ้าหมดหลวงพ่อจงไปเนี่ยก็มากราบหลวงพ่อป่วนได้ที่วัดช้างน้อยแห่งนี้นะด้วยการเวลาผ่านไปหลวงพ่อป่วนเนี่ยท่านก็ได้ละสังขารไปมีอีกหนึ่งเจ้าวาดที่มาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดที่วัดช้างน้อยแห่งนี้นั่นก็คือหลวงพ่อบุญเลิศซึ่งหลวงพ่อบุญเลิศเนี่ยเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อแม้นแห่งวัดหน้าต่างนอกซึ่งเรียนตำรับตำราสายตรงมาจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเลยเพราะนั้นวัดแห่งนี้ไม่ธรรมดาวันนี้นะครับผมมีเรื่องราวของหลวงพ่อบุญเลิศว่าคนชาวบ้านแถวนี้ให้ความเคารพศรัทธามากมาหาหลวงพ่อในการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมร้ายกลายเป็นดีเดี๋ยวเราจะไปพบหลวงพ่อบุญเลิศกันแต่ว่าก่อนที่จะเดินไปหนึ่งสิ่งที่ผมเห็นนะฮะตรงนี้เนี่ยได้ข้อมูลมาบอกว่ามีศาลศาลหนึ่งครับเป็นศาลพ่อปู่ตาไฟนะฮะได้ข้อมูลจากชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าศาลนี้เนี่ยอยู่มาตั้งแต่โอ้โหวัดแห่งนี้สร้างเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นในศาลนี้ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็หลวงพ่อบุญเลิศเนี่ยมาบูรณะในสถานที่แห่งนี้ให้มีคนมากราบไหว้บูชามาอีกหนึ่งวัดที่เป็นวัดที่มีเรื่องราวเรื่องเล่าที่ดีมากนะฮะแล้วก็คนภายนอกยังไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้คนยังไม่เยอะถ้ามีโอกาสแวะมานะครับวัดอนุกุญชรชรารามเนี่ยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับวัดหน้าต่างนอกสักเท่าไหร่อ้าวชมบรรยากาศเดี๋ยวผมจะพาไปกราบสักการะหลวงพ่อบุญเลิศแห่งวัดอนุกุญชรชรารามกันครับ แต่ก่อนที่จะไปกราบนมัสการหลวงพ่อบุญเลิศนะครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยทางวัดมีพิธีนะในการพลีมวลสารนะในการสร้างพระพิฆเนศหน้าตักกว่า 39 นิ้วนะครับเพื่อที่จะประดิษฐานอยู่ภายในวัดอนุกุญชรชรารามหรือวัดช้างน้อยแห่งนี้นะวัดช้างน้อยแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับพระพิฆเนศทำไมยังไงแล้วในการสร้างพระพิฆเนศองค์ใหญ่หน้าตัก 39 นิ้วนะครับแล้วก็มีองค์จิ๋วด้วยนะครับเพื่อเอาไปสักการะบูชากันซึ่งเราสร้างเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะว่าในการจะบอกกล่าวเล่า10องค์เทพเนี่ยหนึ่งเลยคือองค์ปฐมคือพระพิฆเนศเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าที่นี่ในการจัดสร้างพระพิฆเนศวัตถุประสงค์ดีมวลสารดีนะครับเจตนารมณ์ดีใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามในเพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้เนาะไปดูพิธีพลีมวลสารในการจัดสร้างพระพิฆเนศองค์ใหญ่แล้วก็พระพิฆเนศองค์บูชาจิ๋วๆด้วยนะครับไปชมกันครับ ตอนนี้อยู่ภายในหอสวดมนต์นะฮะภายในวัดช้างน้อยหรือว่าวัดอนุกุญชรชารารามกล่าวนมัสการหลวงพ่อบุญเลิศนะครับนมัสการครับ มีโอกาสไปวัดหน้าต่างนอกมาครับแล้วก็ได้ทราบว่าวัดแห่งนี้วัดอนุกุญชรชรารามหรือว่าวัดช้างน้อยนะครับวัดนี้เนี่ยเมื่อสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไปในอดีตตอนที่หลวงพ่อจงยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ท่านมาช่วยวัดนี้ด้วยนะในการสร้างเสนาสนะหรือว่าอะไรต่างๆภายในวัดช้างน้อยนี้แล้วก็ทราบประวัติมาอีกครับว่าหลวงพ่อบุญเลิศเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อจงนะแห่งวัดหน้าต่างนอกเพราะว่าหลวงพ่อเป็นหลานแท้ๆหลวงพ่อแม้นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันของวัดหน้าต่างนอก
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้มีโอกาสมาที่วัดนี้ครับวัดนี้ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกับวัดหน้าต่างนอกสักเท่าไหร่หลวงพ่อผมถามประวัติวัดนี้หน่อยได้ไหมครับวัดนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
แต่ก่อนเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของสงฆ์
อ๋อ
ที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์นะครับ
ใช่
แล้วหลวงพ่อมาเป็นเจ้าวาดที่วัดนี้ตอนไหนครับ
เมื่อปีพ.ศ. 2559
ประวัติความเป็นมาคือวัดนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแล้วนะฮะอดีตท่านเจ้าวาดวัดแห่งนี้ก็คือหลวงพ่อป่วน
ใช่องค์สุดท้าย
เนี่ยหลวง องค์สุดท้ายก่อนที่จะมาเป็นหลวงพ่อ
ใช่อายุ 95 มั้งมรณภาพ
ถูกไหมครับ ครับหลวงพ่อป่วนเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อที่เขาเล่าสู่กันฟังอะครับ
แกเป็นคนใจเย็นแล้วก็ไม่ค่อยพูดแกก็แบบใครพูดอะไรแกก็จะยิ้มเวลาไปประชุมกันอะไรกันเจอกัน
ครับ เป็นพระที่พูดไม่เยอะ
พูดไม่เยอะ
ครับ
แต่แกได้สร้างไอ้พวกกระตุกแล้วก็สมเด็จขี่สิงห์
ครับ
โด่งดังในยุคนั้นแล้วก็ พวก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาเอาไปแล้วพวกผู้ร้ายมันยิงไม่ออก
ครับมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเนาะของคนในที่นี้รู้จักอดีตท่านเจ้าวาดวัดแห่งนี้เป็นอย่างดีนั่นก็คือหลวงพ่อป่วน
ใช่ ใช่ เพราะว่าเขาได้ร่ำเรียนตัวต่อตัว
นั่นแสดงว่าหลวงพ่อป่วนก็ทันหลวงพ่อจง
ท่านเอง
ได้เรียนวิชาของหลวงพ่อจงมาด้วย
ใช่ครับตอนเป็นหนุ่ม
ตอนเป็นหนุ่มเนาะแล้วก็มาถึงยุคนี้เป็นยุคของหลวงพ่อบุญเลิศซึ่งส่วนใหญ่ทั่วไปคนที่มาหาหลวงพ่อเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นฆราวาสถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาบวชที่หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังก็คือปีตั้งแต่ปี21บวช1ครั้งแล้วก็มาปี38
อ่า ครับ
บวชอีก1ครั้ง
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมาเป็นเจ้าวาดวัดที่นี่เลยนะเห็นบอกมีเรื่องเล่าตอนเป็นฆราวาสซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่องของฤาษีด้วย
ครับ ครับ
แล้วทุกวันนี้คนที่มาหาหลวงพ่อเนี่ยส่วนใหญ่ให้หลวงพ่อทำอะไรให้ครับ
ก็มีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาบ้าง สืบสานตำนานมาจากหลวงพ่อแม้นเพราะหลวงพ่อแม้นแกก็ไม่ไหว
ครับ
ตอนนี้อายุท่านก็มาก ผมก็บางทีพวกลูกหลานมาหรือคนสามโคกมาความศรัทธาเนี่ยมันก็ห้ามกันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับนั่นแสดงว่าหลวงพ่อบุญเลิศเนี่ยได้ร่ำเรียนวิชามาจากหลวงพ่อแม้นเลย
แล้วก็ ใช่
เรียนอะไรมาบ้างครับ
ตำราสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีให้กับตัวเองแล้วก็ผมก็ศึกษาจากของพ่อปู่ฤาษีนี่บ้างตำรับตำราผมก็เขียนมั่งอันไหนไม่ดีเรารู้ว่ามันไม่ดีเราก็ไม่เรียนอันไหนเรารู้ว่าดีเราก็เอามาแบบเนี้ย
ครับ อืม จริงแล้วด้วยความที่หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกเนี่ยตอนนี้ท่านโอ้โหหลายพรรษาแล้วเนาะนะ
เยอะโอ้โหเยอะ
บางคนลูกศิษย์ลูกหามาอยากให้ท่านเป่าให้อยากให้ท่านรดน้ำมนต์ให้ด้วยความที่พรรษาท่านเยอะแล้วอยากให้ท่านเนี่ยรักษาสุขภาพดำรงธาตุขันธ์เอาไว้แล้วคนแถวนั้นก็บอกว่านี่เลยถ้าจะให้มาสะเดาะเคราะห์ให้มาที่วัดช้างน้อยผมก็ตามมาที่นี่มาหาหลวงพ่อบุญเลิศแล้วก็เราได้ทราบว่าจริงๆแล้วหลวงพ่อบุญเลิศเนี่ยร่ำเรียนวิชามาจากหลวงพ่อแม้นหมดเลยเป็นสายตรงของหลวงพ่อจง
ใช่ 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 ใช่
วิธีการมาสะเดาะเคราะห์ส่วนใหญ่จะให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้สะเดาะเคราะห์ให้อย่างนี้เหรอครับ
มาผ้าขาวคลุมแล้วก็สวดต้องนิมนต์
อ๋อเขาเชื่อกันว่าถ้าเอาผ้าขาวคลุมแล้วจะเป็นยังไงครับหลวงพ่อ
ถ้าดอกเคราะห์ก็มันจะได้หมดไป
อ๋
แล้วก็เอาไปสลัดกลางแจ้งถ้ามาคนเดียวหรือสองคนเนี่ยก็ทำให้ เพราะว่าผมก็เห็นหลวงพ่อแม่เขาทำอย่างเงี้ยชีวิตเปลี่ยน
อ ชีวิตเปลี่ยนเลยหลวงพ่อ
อ่า
จากร้ายกลายเป็นดี
ใช่งั้นหลวงพ่อแม้นไม่อยู่มาจนกระทั่งทุกวันนี้เพราะว่าตำรับตำราที่เขาได้มาเนี่ยเขาได้มาจากแม่ชีวัดใหญ่ชัยมงคล
ครับหลวงพ่อแม้นบวชที่วัดใหญ่ชัยมงคล
ใช่ ใช่แล้วเขาบวชแล้วก็แม่ชีเนี่ยเขาก็บอกให้หลวงพ่อแม้นน่ะทำสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเขาก็นั่งก็ทำอยู่เงี้ยทั้งวันแล้วแขกก็มาหาท่านทั้งวัน
ครับครับ
แต่ว่ามันไม่เหมือนสมัยนี้ท่านต่อทั้งวันน่ะยัน5 โมงเย็นบางทีทุ่มหนึ่งก็มา
ครับ ครับ
เนี่ย
ซึ่งต้องบอกว่าหลวงพ่อบุญเลิศเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจำวัดอยู่ที่วัดหน้าต่างนอกนะครับเป็นผู้ช่วยของหลวงพ่อแม้น
ร่วม 30 ปี ใช่ใช่
นะครับเพราะท่านเนี่ยเห็นมาตลอดเป็นลูกมือของหลวงพ่อแม้นมาตลอดจนวันนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบก็คือหลวงพ่อแม้นเนี่ยให้หลวงพ่อบุญเลิศเนี่ยมาเป็นเจ้าวาดวัดที่นี่แต่ถามความสมัครใจก่อนถูกไหมฮะ
ใช่เพราะว่า ใช่แล้วก็เจ้าคณะตำบลกับกำนันที่นี่แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านไปขอที่หน้าหอวัดหน้าต่างนอกกันแหละหลวงพ่อแม้นก็ออกมาพอดีแล้วผมก็รับสังฆทานอยู่เขาก็ไปกราบหลวงพ่อแม้นแล้วเขาก็เจ้าคณะตำบลเขาก็พูดหลวงพ่อแม้นเขาก็ถามจะไปสร้างบารมีไหมบอกว่าบารมีอะไรผมก็บอกว่าทีแรกเรารู้สึกว่าใจหายหน่อยเพราะว่าจิตเรามันอยู่ที่นู่นไงอยู่ๆหลวงพ่อเขามาพูดแล้วก็คิดหนักแล้วช่วงนั้นนะผมก็รอดตาย
ครับ รอดตายจากอะไรหลวงพ่อ
แล้วผมเข้าโรงพยาบาลลำไส้ทางนี้เนื้อมันงอกแล้วมันตัน แล้วก็หมอเขาบอกมีอยู่สองทางจะทำบอลลูนไหมถ้าทำบอลลูนก็ต้อง9 ครั้ง10 ครั้งขึ้นไป
โอ้ย
ถ้าหากว่าให้ผ่าตัดก็เจ็บครั้งเดียวหาย
ครับ
ผมก็เลยเลือกการผ่าตัด
ครับ
ตัดลำไส้ข้างนี้แล้วก็มาเจาะกระเพาะลงข้างนี้แล้วก็เย็บ
ครับ ครับ
พออยู่รอดมาได้หน่อยแล้วก็ทางเนี้ยเจ้าคณะตำบลเนี่ยเขาก็ไปขอกับหลวงพ่อแม้น
ตอนนั้นคิดว่าน่าจะไม่รอดแล้ว
ไม่รอดไม่รอด
แล้วก็กำนันหรือว่าพระเนี่ยไปนิมนต์หลวงพ่ออยากให้หลวงพ่อมาจำวัดเป็นเจ้าวาดที่นี่
ใช่เพราะว่าการสร้างบารมีเขาบอกมันเป็นทาน
ครับ
ทานอันใหญ่หลวง
จริงพอมาที่นี่เสร็จแล้วปุ๊บอย่างที่ทราบก็คือมาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดแห่งนี้วัดช้างน้อยก็อย่างที่บอกคือตอนนี้หลวงพ่อเนี่ยคนยังไม่ค่อยรู้จักเยอะแยะจะรู้จักกันในชุมชนนะผมจะบอกอย่างนี้แล้วกัน
ใช่ใช่
แล้วก็คนในชุมชนก็จะเวียนมาให้หลวงพ่อเนี่ยรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ให้หรือว่าต่อชะตาให้กับร้ายกลายเป็นดีซึ่งตอนนี้คนยังไม่เยอะผมใช้คำนี้นะใครอยากจะมา ซึ่งเป็นต้นตำรับเดียวของหลวงพ่อแม้นเลยเพราะร่ำเรียนจากหลวงพ่อแม้นทำแทนได้เหมือนกันด้วยความที่ตอนนี้หลวงพ่อแม้นเนี่ยท่านอายุเยอะแล้วอยากให้ท่านดำรงธาตุขันธ์อยากให้ท่านได้พักผ่อนถูกไหมครับมาหาหลวงพ่อบุญเลิศก็ได้จากวัดหน้าต่างนอกมานี่ไม่กี่กิโลเองครับแล้วก็เห็นบอกว่าอีกส่วนหนึ่งที่มาหาหลวงพ่อก็คือมารับขันคืออะไรครับหลวงพ่อ
ใช่ ก็ขันที่เขามีร่างมีองค์ที่จริงผมก็ไม่อยากส่งให้เขาหรอก
อืม
ผมจะให้แค่ขันห้าแล้วขันเก้าคนที่รับขันเก้าไปก็ต้องมีเวลาให้เขาบ้างสวดมนต์ก่อนหลับก่อนนอนให้กำหนดรู้หายใจรู้ลมเข้าออกให้เขาสัก10
ครับ อืม
นาที15 นาทีก็สั่งสอนให้เขาประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในทางธรรม
อืม
แค่นั้น
มารับขันห้ากับขันเก้าหลวงพ่อบอกว่าเหมือนคนเชื่อว่ามีร่างทรงมาอะไรอย่างนี้เหรอครับ
ใช่บางคนเลื้อยมาตั้งแต่หน้าบันไดวัด
อุ้ย
พญานาค
จริงเหรอหลวงพ่อ
เก่งกันเนี่ยผู้หญิงอ่ะเยอะแยะไปหมด
อ้าวแล้วในการรับขันห้าไปเนี่ยรับไปทำอะไรอะครับ
เขาเอาไปบูชาแต่ก็รับไปก็ไม่มีอะไรนะบางคนเขาก็หายบางคนเขาก็บอกว่าองค์นู้นองค์นี้มาแย่อะไรไม่รู้ว่ากี่องค์มันก็ขันเดียวนะผมก็ว่าอย่างเงี้ย
อืม แล้วรับไปดีขึ้นไหม
บางคนเขาดีอ่ะ ดีส่วนมากอ่ะขันเก้าเนี่ย
ขันเก้ากับขันห้าต่างกันยังไงครับหลวงพ่อ
ต่างเพราะขันธ์ห้ามันธาตุขันธ์ทั้งห้าในร่างกายของเราเวทนาวิญญาณขันธ์ห้าในเราในร่างกายเราเนี่ยใช่
ครับ ครับ แล้วขันเก้าล่ะครับ
ขันธ์เก้านี่มันมีข้อปฏิบัติก็คือต้องทำสมาธิต้องสวดมนต์แล้วทุกคนน่ะโดยมากจะที่เขาปฏิบัติตามเขาก็ดีขึ้นรวยขึ้นเงี้ย
และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมต้องใช้ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณจุดเริ่มต้นของการสร้างพระพิฆเนศคืออะไรครับหลวงพ่อ
ผมอยู่ที่วัดหน้าต่างนอกอ่ะก็มีสัปเหร่อที่วัดหน้าต่างนอกน่ะเขาไปทอดแห
ครับ
ที่แม่น้ำน้อยคลองบางไทรน่ะแล้วมันก็ชอบไปติดแหเขา
อืม
ผลที่สองมันก็ติดแล้วแกก็พูดว่าก็บอกถ้าติดอีกทีกูก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาไปถวายวัด
ไอ้ที่ติดนี่ติดอะไรหลวงพ่อ
ติดแห
อะไรติดครับ
หัวช้างกระดูกอ่ะ
กระดูกตรงหัวช้าง
ทุกวันนี้ยังอยู่ที่
วัดหน้าต่างนอก
จ้าพ่อแม่เขาให้ช่างปั้นพระพิฆเนศอ่ะเขาก็ลืมใส่เอาไปใส่
อ๋อหมายความว่าตอนแรกหลวงพ่อแม้ที่ปั้นพระพิฆเนศอยู่ที่ตรงหน้าวัดหน้าต่างนอกนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
จะเอากระดูกกรามช้างข้างล่างเนี่ยไปใส่ในรูปปั้นเลยครับ
ใช่
เหรอ
เขาไม่คิดเงินคิดทองเขาจะปั้นให้
ปั้นพระพิฆเนศมาประดิษฐานที่นี่แล้วก็ในองค์พระพิฆเนศจะเอากระดูกช้างนั่นน่ะไว้ข้างในหรือว่าไงครับหลวงพ่อ
ข้างในข้างใน
ไว้ข้างในเลย
ข้างใน
ใหญ่ไหมสร้างใหญ่ไหมครับ
ก็ไม่ใหญ่นะองค์ประมาณเนี้ย
อ๋อผมได้ข้อมูลมาประมาณเมตรหนึ่งนะในการสร้างก็คืออย่างที่ถามหลวงพ่อก็คือเดี๋ยวจะเอากระดูกกรามช้างเนี่ยไว้ข้างในถูกไหมฮะ
ก็ ไม่ในรูป ใช่
ไว้ในรูปปั้นเลย
ใช่
รูปปั้นพระพิฆเนศผมไปถามมาหน้าตักประมาณ36นิ้วก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับหลวงพ่อแล้วก็จะนำมาประดิษฐานอยู่ภายในวัดช้างน้อยแห่งนี้และสถานที่ตั้งหลวงพ่อได้คิดไว้ยังครับว่าจะตั้งตรงไหนอะไรยังไง
ก็กำลัง ดำเนินการอยู่ เพราะว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จ เราก็อยากจะให้มันสถานที่ที่ดีที่สุด
ครับหาสถานที่ที่ดีที่สุดเนาะในการประดิษฐานพระพิฆเนศซึ่ง
ให้คนเข้ากราบไหว้บูชากัน
ครับซึ่งจริงๆถ้าผมได้ไปดูข้อมูลมาที่วัดช้างน้อยแห่งนี้นะครับเมื่อสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไปวันนี้เริ่มตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเนอะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
นะครับแล้วก็เป็นวัดร้างไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาบูรณะนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยที่เรียกว่าวัดช้างน้อยเพราะว่ามันจะมีโขงช้าง
เดินอยู่
เดินอยู่แถวนี้มีลูกช้างบ้างอะไรบ้างคนแถวนั้นก็ได้เห็นก็เลยตั้งชื่อวัดว่าวัดช้างน้อยมันเป็นประจวบเหมาะกับตรงที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าตรงที่วัดหน้าต่างนอกที่มีคนเนี่ยไปทอดแหแล้วก็ได้กระดูกกรามล่างของช้างติดแหขึ้นมา
ใช่ มันคลองเดียวกัน
มันคลองเดียวกันมันบังเอิญตรงไหนหรือเปล่าหลวงพ่อคือจริงๆแล้วความตั้งใจของหลวงพ่อแม้นเนี่ยเจ้ากระดูกกรามช้างเนี่ยใส่ไปในพระพิฆเนศที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดหน้าต่างนอกแต่หลวงพ่อดันลืมมันกลับกลายเป็นว่ากระดูกกรามช้างน่ะวนกลับมาที่วัดช้างน้อยแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของโขงช้างที่อยู่ที่นี่เขาอาจจะรอวันเวลาให้หวนกลับคืนมาที่เขาหรือเปล่าหลวงพ่อก็เป็นไปได้นะอันนี้ตามความเชื่อนะครับตามความเชื่อเพราะว่าตรงนี้สมัยก่อนช้างเยอะนะครับแล้วก็อาจจะมีช้างล้มตายซากช้างเนี่ยอาจจะหล่นอยู่ในแม่น้ำนะครับแล้วก็ไหลไปตรงวัดหน้าต่างนอกเป็นไปได้
ก็ ใช่ แต่ก่อนนะ
ครับ
ผมเด็กๆอ่ะเขาบอกว่าช้างมันเดินข้ามคลองได้มัน่ตื้น
ใช มันตื้นไม่เหมือนสมัยนี้ถูกไหมฮะ
ตรงเนี้ย ไม่เหมือน
สมัยนี้มันน่าจะแบบ
เขาขุดไปแล้ว
ขุดแล้วฝากไว้ด้วยสำหรับที่นี่นะครับวัดช้างน้อยอยู่ไม่ไกลไม่ไกลวัดหน้าต่างนอกเนาะ
ครับ
ใครอยากจะมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์หรือว่าปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวเองเนี่ยนะฮะเชื่อว่าหลายคนรู้จักหลวงพ่อแม้นเป็นอย่างดีแล้วแต่นี่อีกหนึ่งศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อแม้นสายตรงของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกสามารถมาที่วัดช้างน้อยได้ด้วยความที่หลวงพ่อแม้นเนี่ยท่านอายุเยอะแล้วปล่อยท่านดำรงธาตุขันธ์ให้ท่านพักผ่อนเนาะนะครับแล้วก็ที่นี่เดี๋ยวจะมีพระพิฆเนศมาจริงๆแล้วอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาทำบุญที่วัดนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าดูจากตรงนี้หอสวดมนต์ไม่มีแอร์นะครับเป็นพัดลมแล้วก็สิ่งปลูกสร้างภายในวัดผมว่าใช้คำว่าก็เหมือนดั้งเดิมที่เป็นมาเนาะนะฮะอยากให้วัดพัฒนาหลวงพ่อแม้นก็อยากให้ที่นี่พัฒนาเหมือนกันถูกไหมครับนะก็เลยส่งหลวงพ่อบุญเลิศมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินชมภายในวัดอีกหน่อยนะครับหลวงพ่อกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
มาเจออีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นมณฑปที่ประดิษฐานพระพุทธรูปแล้วก็ที่สำคัญเป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นของอาจารย์ฟ้อนดีสว่างฆราวาสผู้เรืองเวทแล้วก็ศิษย์เอกคนสุดท้ายของอาจารย์ฟ้อนนั่นก็คืออาจารย์ประยูรจิตโสภีนั่นเองนะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะแต่ผมขออนุญาตไปกราบพ่อฟ้อนแล้วก็อาจารย์ประยูรก่อนแล้วกันเนาะมาเชิญครับ ด้านนี้นะครับเป็นรูปปั้นของ อาจารย์ฟ้อนดีสว่างจอมขมังเวทแห่งกรุงเก่านะครับ นี่ครับแล้วก็มาทางด้านนี้ฮะเป็นลูกศิษย์ คนสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นศิษย์เอกฆราวาสคนสุดท้ายเลยนั่นก็คืออาจารย์ประยูรจิตโสภีนั่นเอง นี่ มาตรงนี้นะภายในวัดแห่งนี้ก็จะมีประวัติมีเรื่องราวเรื่องเล่าที่เยอะแยะนะซึ่งตอนแรกผมมาผมก็สงสัยเหมือนกันว่าพ่อฟ้อนดีสว่างหรือว่าเป็นฆราวาสจอมขมังเวทเนี่ยมามีความเกี่ยวข้องยังไงกับวัดช้างน้อยจริงๆแล้ววัดช้างน้อยหรือว่าในละแวกวัดแห่งนี้นะครับอาจารย์ประยูรจิตโสภีเนี่ยท่านเป็นคนชาวบ้านที่นี่แล้วก็เมื่อช่วงนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วทุกคนน่าจะเข้าใจรู้ทราบเป็นอย่างดีว่าพ่อฟ้อนเนี่ยมีวิชาคาถาอาคมแล้วก็เป็นหมอรักษาคนด้วยนะอาจารย์ประยูรนะครับจิตโสภีเนี่ยท่านเป็นแพทย์แผนโบราณนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งครับที่พ่อฟ้อนเนี่ยมาที่ภาคกลางมาพักที่บ้านของอาจารย์ประยูรจิตโสภีนะครับนี่ฮะเมื่อในสมัยนั้นนะแถบภาคกลางภาคอีสานกรุงเทพต่างก็รู้จักกิตติศัพท์ของอาจารย์ฟ้อนดีสว่างเป็นอย่างดีครับในฐานะผู้เรืองเวทแล้วก็มีความรู้ด้านไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาเนี่ยท่านเดินทางไปไหนก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาตามไปเป็นหมู่คณะเลยครับนะฮะแล้วก็ภายหลังเนี่ยอาจารย์ฟ้อนดีสว่างได้มาพำนักอยู่ที่ร้านขายยาจิตโสภีโอสถนั่นเองที่จังหวัดนครราชสีมาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะแล้วก็มีลูกศิษย์เดินทางไปมาหาสู่กันตลอดเวลาพ่อฟ้อนนะครับท่านเกิดปี 2426 นะครับถึงแก่กรรมปี 2427 สิริอายุรวมเนี่ยประมาณ 62-63 ปี 62 ย่าง 63 ปีครับท่านถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมนะมีความสืบเนื่องสืบเกี่ยวข้องถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2483 ที่ประเทศไทยเกิดสงครามอินโดจีนขึ้นมานะครับพ่อฟ้อนดีสว่างนะครับมีบทบาทมากถือว่าเป็นคนที่สร้างวัตถุมงคลเพื่อให้กับเหล่าทหารเนี่ยไว้ป้องกันตัวแล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหารเครื่องรางของท่านนะครับมีเยอะแยะมากมายนะแล้วก็มีอีกหนึ่งพิธีครับที่เป็นพิธีสำคัญของพ่อฟ้อนเลยก็คือพิธีประสะโลหิตนะฮะถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้แก่ทหารพิธีประสะโลหิตนะครับท่านเนี่ยให้ลูกศิษย์นำผ้าขาวปูลาดไปตามพื้นแล้วท่านใช้มีดปลายแหลมครับตอกที่เพดานปากของท่านอีกทั้งนะฮะท่านจะนำดาบปลายปืนแทงที่สีข้างของท่านเสร็จแล้วเนี่ยท่านจะเดินไปตามผ้าขาวที่ปูลาดเอาไว้นะฮะเพื่อให้เลือดของท่านนะฮะหยดลงบนผ้าขาวแล้วศิษย์ของท่านต่างแบ่งปันนำพกติดตัวไปเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจครับพ่อฟ้อนเนี่ยเอามีดนะครับแทงไปบนเพดานปากเหมือนเอามีดวางงี้นะแล้วก็ตบตรงปลายดาบปุ๊บ นะปลายมีดนะฮะให้แทงขึ้นไปตรงเพดานปากแล้วเลือดก็จะไหลมาแล้วก็เอาดาบปลายปืนเนี่ยแทงตรงสีข้างเลือดก็จะไหลมาแต่ที่แปลกครับตามประวัติที่เขาบันทึกเอาไว้ก็คือพอหลังจากเสร็จพิธีกรรมแล้วเนี่ยพ่อฟ้อนนะครับเหมือนกับเอาน้ำมนต์เนี่ยมาอมกลั้วไว้ในปากเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยแผลที่อยู่ตรงเพดานปากตรงสีข้างหายหมดเลยครับและนี่คือประวัติของพ่อฟ้อนดีสว่างลูกศิษย์ท่านเป็นฆราวาสพ่อฟ้อนรับเป็นศิษย์คนสุดท้ายนั่นก็คือหมอประยูรจิตโสภีท่านเป็นคนที่นี่ด้วยความที่เคารพนับถืออาจารย์ก็เลยมาสร้างรูปปั้นรูปเหมือนเคารพนี้ไว้ที่วัดช้างน้อยแห่งนี้ครับ